กดแถบหาเกมติดแล้วออกไปแดกเราดีกว่าก็ God, finally bro ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนํากับร้าน l i สแมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกมวอลเลย์บในราคาถูกเข้าไวใน้ใน5ทีคู่ก็เติมเองทั้ง10%เติมเกมในเว็บรับ i s t m a n คอยใช้แทนส่วนลดได้อีกและยังมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชําระนานสูงสุด10เดือนผอมบริการเติมเกมชั้นนํามากมายตลอด24ชั่วโมงสามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และไลน์ i s t m a n ช h o p เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ i s t m a n ช h อ p เท่านั้นอยุดสัยอย่ โอ้อะไรวะเฮียต้งสืกอยู่ขวาอีกิงดีดีเจ็ดมีแรงกินคนน้อย Get out of my way! <laughs> Jet Amen! Gotta go! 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 got go My turn! That got to แพ้เรียบร้อยสองรอบเลยเฮียไอ้กันหนึ่งยิงแถบกันหนึ่งยิงแถบถ้ามีสองน้ำแม่งคงตาย เพิ่งมาเกมแรกครับน่า,นนาจะเกมเดียวนะครับไม่อยากเล่นละรัสเชารัสเชารัสเชาวันแถบ go! Back, Back up. Go, go, go! Maybe city, okay. city, traverse city. They're smoking. Planting. Think default. I stand default. Spike planted. One doors. I ah. register. Last player standing. อมองดอกอีกไอเทียอตสามาทั้งไก่ไม่ได้อะไรกลับเลยสามาทั้งไก่โอ้ยีดีไฟอย่างเดียวเลยวะย่ด

หนึ่งศัตรูยังคงเหล a ออ i ู่สามหนึ่งไม่ถือว่าลุกห้าเกมแล้วเกมที่หกหลังจะตามมา ตัวแม er ่ยังาดเบดาเมจโดนกูตัวยังวะตัวจริงนะเว้ยอันเนี้ยเลยโดนมีดเจ๊สอนัดตายเลย

โอ้ชอตตี้ระยะนี้ตายเฮียอยยี่สัตว์ก็นมังสวนมาเม็ดเดียวก่อนท้ายไปไหนตอนแรกว่าจะไม่ไปแต่กระเด็นแล้็ต้องไปปะโอเคแม่งเฮียไอเกมเฮียน่สัตว์ใคาจะเล่นกัเล่นเฮีย 13 soon too <laughs> hey, oh spike planted chat. Just... last player standing uh. attackers win will... oh. yes sir คือสภาพแล้วแอดเกมเลยเฮียเ right นี่ยลมเล่นเลยมาแล้วชนะเราพกแล้วไป let's go my friend MAKING COVER ONE ENEMY REMAINING It is. dead, I think i has one site bro SHADOWS TRAVELING HEADSHOT oh, HE'S ON LAST PLAYER STANDING HE HAS ONE HEADSHOT my way thirty seconds left one enemy remaining shadows oh, my <laughs> <I'm> like, <laughs> oh, cover going back. no distractions <laughs> nothing all missiles everyone. away making cover uh, back oh, no. die. <muitas mit S 2> Last player standing Spike down A that? โอ้ไม่เป็นไม่เป็นโอ้มันโดนแล้วมันอยู่ในแอนติมันไม่โดนแอนติกูได้วังไปหลบส่วนไหนไว้เแค่ก็พอเพื่อนเข้าไปในสมองเสือกโดนน่นเดินโดนมันยิงตีมันก็ทั้งลายไม่ใช่หรอวะ Targets. Yes, get near, get near. One, one enemy, enemy remaining <laughs> กูว่าแลลวไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรงงๆกูเห็นยี่กจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะเหี้ย Oh my bad, I Switching sides. What the fuck, bro? What's wrong with my hand man? What problem bro? What the fuck? all missiles away. Show me a target. What the I'm not for you, ให้หัวให้ตัวมีก่อทำไมก็ไม่รู้เวยิงคนอื่นยิงคนกากเลยเฮียยิงกูแม่นแม่นไ้เฮียนนี่ิบอัเโกกไม ไป m i d ดล e ดิง oh ว oh ัน้ชวเสีอนาชชกอังไม่ตกใส่เกเอเว่นกอโนโน่ฮิฮองฮฟีดอนแฮฟไอ้ก็ตายโอ้ยแคกทีโอ้ยแค่นั้นเหลือหโอ้เหลือให้ใครเห็นมันว่ามันไม่ทางมีก่อมันเหลือหนึ่งไงเฮียเกิดแต่กับกูะคุยเก้าเก้าเ เก่าสุดเก่า้ย planted อยากทูบด้วยเหียไดมมาใหม่สัตว์จอเก่ากูต่อยเลยเหี้ยมามาไรยูมามาไร Where is That's no back <laughs> one bro Fuck it man I don't want to do play this game anymore bro One enemy Shot. remaining Low no, no, low Five dead I'm okay? ช่วยตัวเองช่วยตัวเองยิงโดนหนยเหียจะเป็นพาราทีมเด้อพี่น้องครับเรียกหนึ่งหนึ่งมาให้ยิงโดนกันเรียกความมั่นใจก่อนนะไเอา I also well fought, eh? Hey. destabilizing Destabilizing. One enemy remaining, ah. it you. right there. Pack it up. Adapt or die. breaking THEM no way who run making อู้ไอ้เหี้ยมีโล่ทำไมวะ9200หรือว่าโล่มันยังเปิดไม่เสร็จวะไเฮี้ยอ้แม่งยิงกูเปิดโล่ปุ๊บแม่งยิงหัวเลยอะไรอย่างเงี้ยอัยาะ my god finally bro เีรยฐกินเยี่ยนี่หลอกกลัว